มึง เสร็จแล้วไปกินข้าวกันปะ กินร้านป้ายิ้มปะ อยู่ใกล้แถวเนี้ย เฮ้ยไอ้ฟาร์มสูงกว่านี้กูมองไม่เห็นละ ไอ้ฟาร์ม มึงปล่อยให้กูพูดคนเดียวตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย หึ ความรักดีๆมันเป็นยังไงวะ กูจะเป็นให้มึงได้ไหมเนี่ย หึ
เสร็จแล้วเหรอวะ
อ๋ออ๋ออ๋อ มันเหลือนิดหน่อยอะ เดี๋ยวค่อยมาต่อพรุ่งนี้ก็ได้ กู สมองไม่ไหวแล้วคิดอะไรไม่ออกอะ
เอ่องั้น เรากลับกันเลยปะ
ไปดิ กูเก็บของแบบ ไปมึง
ก็เพื่อนข้างๆทำให้ใจฉันสั่นเพื่อนข้างๆทำให้ใจไหวหวั่นก็เพื่อนสนิทไงเลยเผลอสนิทไปเผลอคิดไปไกล
Your age. น่าจะไปแล้วมั้ง เข้าทางนู้น กลับทางนี้ เกือบเกมแล้วไหมล่ะมึง
จะไปรู้ได้ไงวะ ปกติกูเข้าแต่ทางนี้
ไปเถอะ
ไม่รับผิดชอบหัวใจฉันเลย